สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ รายการพระเครื่องเรื่องง่ายดำเนินรายการโดยสมชายน้อยสาคร เออก่อนเข้ารายการมาเมื่อกี้ ก็ได้ พบ เรื่องด้อยด้อยค่าชาติตัวเองอีกแล้วนะ ก็เรื่องของมีอาจารย์สอท่านหนึ่งนะท่านด้อยค่าในเรื่องของเพลงชาติ เพลงชาติไทยอ่ะนะ นะท่านอาจารย์สอศิวรักษ์ท่านพูดถึง เพลงชาติเราอ่ะมันคล้ายๆกับว่าเป็น ชาตินิยมเกินไปนะปลุกระดมชาตินิยมเกินไป จริงๆผมว่ามันถูกแล้วนะ ถูกแล้วตรงที่ว่าเรา ให้คนน่ะรักชาติก็ถูกแล้วเพราะว่าสยามประเทศเนี่ยมันรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยจริงๆมันมีคนหลายเผ่ามีคนร้อยเผ่าในอดีตนะ ผมว่าท่านไม่รู้ว่าท่านรู้หรือเปล่านะท่านมีความรู้เรื่องของ อารยธรรมดั้งเดิมประวัติศาสตร์ดั้งเดิมของชนชาติสยามเราหรือเปล่าว่าเราประกอบด้วยชนร้อยเผ่านะดังนั้นเนี่ยมันจะมีคนหลายๆประเภทแม้กระทั่งกะหลงกะเหลี่ยงอะไรพวกนี้ภายใต้ พระบรมโพธิสมภารของกษัตริย์สยามนะเรามีเมืองอยู่พันเมืองตามที่จีนบันทึกไว้ จีนเนี่ยพอเขาเกิดมามีประเทศเนี่ยประมาณ สองพัน กว่าปีนะ ใน สองพัน กว่าปีเขาบันทึกแล้วว่าเราอ่ะมีมีประเทศประเทศหนึ่ง มีกษัตริย์ผู้หนึ่ง ผู้เดียวนะ อยู่ใต้ทะเลจีนใต้ก็คืออยู่ใต้เขาอ่ะปกครองเมืองก็คืออาณาจักรพันเมืองพันอาณาจักร มีดินแดนกว้างใหญ่ไพศาล เทียบเท่าจีน หมายถึงว่าปกครองราชาพันคน ราชาเนี่ยแปลว่าเจ้าเมืองนะไม่ใช่แปลว่ากษัตริย์ อาณาจักรก็แปลว่าเมืองหรือจังหวัดไม่ได้แปลว่าประเทศ ดังนั้นเนี่ยสยามเนี่ยมันประกอบด้วยคนร้อยเผ่าไปเย่ ตั้งแต่ฟิลิปปินส์ขึ้นไปเอ่อสิบสองพันนาจรดอินเดียนู่นน่ะ ทางใต้ก็ลงไปนะประเทศที่เกิดใหม่ประเทศที่เกิดใหม่ หลังยุคล่าอาณานิคมทั้งหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นบูนงบูไนอะไรเนี่ยเป็นดินแดนของสยามมาก่อนทางใต้นะทั้งหมดเลย ดังนั้นเนี่ยการที่เราร้องเพลงชาติเนี่ยผมว่าแต่งแต่งได้ดีแล้วนะผมว่าแต่งเรารวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยใครจะอยู่เป็นไทยก็อยากจะอยู่ก็อยู่นะ ใครจะไม่อยากอยู่ก็ไม่ต้องอยู่ หรือว่าคนพูดไม่อยากจะเป็นคนไทยไม่อยากอยู่ ก็ไม่มีใครบังคับนะไปหาสัญชาติใหม่อยู่ก็ไม่เป็นไรมึงจะไปอยู่ชนชาติไหนใหม่ๆเนี่ยมึงก็ไป ไม่ต้องมาด้อยค่าแล้วก็มา หาว่าไอ้นี่ การรักชาติมันมันไม่ดีตรงไหน การชาตินิยมมันไม่ดีตรงไหน ทุกวันนี้ที่เราไปไม่ไม่ไหนไม่มาไหนอะไรเนี่ยก็เพราะว่ามีคนที่คอยด้อยค่า แล้วคนที่ด้อยค่ามันก็เป็นคน ที่เป็นนักวิชาการชาติเราเองเนี่ยแหละที่มันด้อยค่าบนความที่มันไม่รู้ความจริงอะไรเลยนะ จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าชาตินิยมเนี่ยมันดีมันไม่ดีตรงไหนอ่ะ คุณเห็นไหมใน YouTube อ่ะฝรั่งไม่ยังงงแล้วมันยังชื่นชมกับเรานะ หกโมงหกโมงเย็นเนี่ยเคารพธงชาติแปดโมงเช้าเคารพธงชาติ พอเพลงขึ้นปุ๊บทุกคนยืนตรงหมดเลยฝรั่งฝรั่งมันหยุดหมดเลยเขาชื่นชมอ่ะ มันเป็นวัฒนธรรมที่ดีอารยธรรมที่ดี หรือมึงอยากจะไม่บังไม่ไม่เคารพมึงน่าเบื่อก็แล้วแต่มึงมึงจะทำตัวเป็นแปลกประหลาดจากคนอื่นเขาก็แล้วแต่ เขาชื่นชมนะ ผมไม่เห็นมีใครคนไหนเลยบอกว่าไอ้เพลงชาติแม่ง มีแต่คน แปลกมีพวกไอ้คนไทยเองนี่แหละด้อยค่านะ ด้อยค่าชาติตัวเองและพยายามจะใส่ร้ายป้ายสีหรือว่าด้อยค่า คือพยายามหาอะไรมาโดยเฉพาะไอ้พวกนักประวัติศาสตร์นะไอ้นักวิชาการด้านประวัติศาสตร์เนี่ยผมแม่งเบื่อพวกมัน อวยเขมรอวยเขมรหรือไม่ก็พยายามจะหักล้าง เรื่องราวที่แบบว่าเออมันเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจของเรานะ เออกลับไปหักล้างอย่างเช่นไอ้ ผมเห็นแวบๆไอ้ลอยกระทงอ่ะ ก็บอกสุโขทัยอ่ะ ไม่นางนพมาศนะไม่ได้เกิดขึ้น ไม่ได้เกิดขึ้นในสมัยสุโขทัยไม่ได้สร้างไม่ได้มีอารยธรรมอะไรเงี้ย จริงไม่ใช่ ผมก็บอกเลยว่าไม่ใช่ เออผมยอมรับเขานะแต่ว่าคุณต้องมีหาหลักฐานเหตุผลมารองรับด้วย จริงๆนางนพมาศอะไรเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วก็ผมบอกแล้วสุโขทัยไม่ได้ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นประเทศ ไม่ใช่เป็นประเทศไม่ใช่เป็นกษัตริย์คนตั้งกรุงแรกของ คนไทย ที่อยู่ที่กำแพงอ่ะนั่นแหละ อย่างน้อยเนี่ยอารยธรรมที่อยู่ในกำแพงนั่นแหละก็ของสยามทั้งนั้นเลย ไม่ใช่ของเขมร ดังนั้นเนี่ยมันมันก็จะเขียนบทความอะไรที่ด้อยค่าด้อยค่าด้อยค่า ด้อยค่าว่าเออมันไม่เป็นจริงหรอกไอ้นี่มันเป็นชาตินิยมไอ้พวกนี้มันเขียนมาเพราะว่า ตั้งตนเป็นชาตินิยมอะไรเนี่ยก็ไปเปิดโลกให้ทางเขมรมันก็เข้ามาไอ้พวกกัมพูชามันก็เอากำแพงมาเคลม มันก็บอกว่าเรารับอารยธรรมมาจากกำแพงเฮ้ยนั่นมันกำแพงของสยามไม่ใช่ของเขมรเขมรเป็นทาสเห็นไหม เออน่าเกลียดมากเลย เพราะผมบอกแล้วว่าเรามีตัวตนอยู่ตั้งแต่ ห้าพัน ปีที่แล้วที่กระเบื้องจาน ที่กอเบื้องจานหรือว่าที่ อารยธรรมที่โนนวัดน่ะเห็นไหม ผมไม่ได้นัดกับกอเบื้องจานนะผมที่ผมบอกผมยังไม่ได้อ่านเลยไม่รู้หรอกแต่ว่าตัวอักษรมันไปปรากฏที่บ้านโนนวัดน่ะ ห้าหกพันปีที่แล้วแสดงว่าเรามีตัวอักษรใช้แล้ว เรามีความ เจริญแล้วเราถึงมีตัวอักษรใช้ได้ แล้วตัวอักษรเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นแบบ เป็นรูปแบบฮีโรกราฟิกหรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับที่ต้องมานั่งแปลความหมายอะไรกันมานั่งบวกใช่ไหมหรือเหมือนกับจีนที่จะต้องเอาตัวนู้นผสมตัวนี้เอาตัวนู้นตัวนี้มาผสมกัน แล้วเวลาอ่านก็อ่านยาก ถูกป่ะเออแต่บ้านเราเนี่ย อ่านออกเลย อ่านออกตรงตัวปุ๊บออกเสียงได้ทุก สำเนียงในโลก นะสำเนียงในโลกจะเห็นว่านักร้องบ้านเราเนี่ยอย่าง ลิซ่าหรืออะไรเงี้ยเวลาพูดภาษาอะไรเขาก็พูดได้ สำเนียงก็เลียนเสียงได้นกกาเลียนเสียงได้หมดภาษาไทย นะ เราควรจะภูมิใจแสดงว่ามันมีวิวัฒนาการต่อเนื่องมาจนเรา มีอะไรนะพยัญชนะมีอักษรมีสระ ทำไมเราไม่ภูมิใจเรามานั่งด้อยค่าชาติตัวเองไม่มีภาษาใดในโลกหรอกที่มีออกเสียงเป็นเมโลดี้ได้นะ แสดงว่าประเทศเรานี่แหละมันพัฒนามาถึงขีดหนึ่งของมันแล้วขีดสุด คุณลองไปเปรียบเทียบกับชาติอื่นในโลกสิเราเก่งกว่าเขาตั้งเยอะ เด็กไทยไปคว้าแชมเปี้ยนโลกคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์อะไรแล้วแต่เยอะแยะไปหมดเลย เราไม่ได้ด้อยค่ากว่าพวกเขา เออแสดงว่าปัญญาหรือว่าวิวัฒนาการแนวคิด มันถูกฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของพวกเราศิลปวัฒนธรรมมันถ่ายทอดมามันไม่ใช่มาเพิ่งหกเจ็ดร้อยปีเมื่อนี่นะ ดังนั้นเนี่ยอย่าด้อยค่าชาติตัวเองนะผมผมไม่นั่นน่ะเพลงชาติไทยดีอยู่แล้วนะ ดีอยู่แล้วไม่ใช่ว่าไม่ต้องร้องไม่ต้องไอ้นี่แม่งปลุกระดมปลุกระดมตรงไหนอะ อะไรมันผิดตรงไหนคุณก็แจงกันมาเป็นท่อนๆนะ อะไรส่วนไหนผิดก็รวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยก็ถูกแล้วชนร้อยเผ่า ไอ้ประเทศที่แยกออกไปใหม่ๆที่ผมบอกเนี่ยก็เป็นเผ่าเดียวกับเราทั้งนั้นคุณลองตัดโคราชออกไปเป็นประเทศใหม่ดิ แต่เดิมโคราชก็เป็นจังหวัดของสยามอย่างเงี้ยเป็นต้นกัมพูชาก็เหมือนกัน กัมพูชาก็เป็นจังหวัดหนึ่งของสยามไม่ใช่เป็นไอ้นี่ผมโดนด่าปัญญาอ่อนเมื่อกี้นี้ที่หน้าหน้านี้ ก็ไม่เป็นไรนะ ก็แล้วแต่รับรับความจริงไม่ได้ก็แล้วแต่ นักประวัติศาสตร์เราเนี่ยแหละมันส่งข้อมูล ด้อยค่าเรารับเงินมาสังเกตดูไอ้ไอ้หนังสือที่ให้ทุนไอ้พวกนักประวัติศาสตร์เนี่ยมันก็จะมีอยู่เล่มไม่คุณไปดูมันจะพูดเกี่ยวกับวัฒนธรรมเกี่ยวกับศิลปะแต่แม่งก็โยงเข้าเขมรหมดแล้วใครใครจะเขียนไอ้อวยเขมรนะก็ไปหามันได้มันก็จะให้ทุนให้อะไรอย่างเงี้ย เออนี่แหละทำไมหน่วยงานรัฐไม่เข้าไปตรวจสอบมัน หรือว่าไอ้นักประวัติศาสตร์ที่ออกมาอะไรเขมรเขมรอะไรเนี่ย มันบรรพบุรุษมันเป็นใครมันโค่นเง่าเหล่ากอมันเป็นใคร แล้วก็ควรจะออกกฎออกตำราอะไรหาข้อเท็จจริงให้เจออย่างที่ผมพยายามจะพูดเนี่ยแล้วถ้าใครแม่งพูด ผิด แจ้งข้อหาแม่งนำเข้าข้อความอันเป็นเท็จไปเลยหรือแม้แต่กระทั่งผมเนี่ยถ้าผมพูดอะไรผิดไปเนี่ยแจ้งข้อหาเลย มึงแน่จริงมึงแก้แจ้งมาเลยผมพูดตรงๆของผมอยู่แล้วตรงไปตรงมาอยู่แล้วแล้วสิ่งที่ผมพูดผมนำพิสูจน์ได้ทุกอย่างอยู่แล้ว